การเขียนการพูดต้องรู้ด้วยปัญญาประกอบชัด สอง ไม่มีเรื่องของการที่ สนใจใคร่รู้ยึด หรือหลงใน เรื่องของศีลพัตตปรามาส นั่นคือพิธีกรรมพรตพราหมณ์หรือเทพเทพาอารักษ์ ไม่จริงและจริงอ่ะปู่ตอบอย่างนี้ก็ได้พูดเจ้าเจ้าฟังปู่ไปแล้วปู่ตอบอย่างนี้ได้ไหมจริงและไม่จริงจริงคืออะไร ปู่ต้องถามว่าเจ้าเป็นคนจิตใจดีใช่ไหม กายกรรมเจ้าดีใช่ไหมวจีกรรมเจ้าดีใช่ไหมมโนกรรมเจ้าดีใช่ไหม โสพลพระจิตใช่ไหมจิตดีใช่ไหมเป็นกุศลใช่ไหมถ้าใช่ทั้งเทพทั้งพรหมก็สาธุการกับเจ้า แต่อีกฝั่งหนึ่งถ้าอโสพลพระจิตจิตเจ้ามันไม่ดีประกอบกับเจตสิกที่ด้านไม่ดี จิตเจ้าชั่วใช่ไหม กายชั่วใจชั่วมโนชั่วใช่ไหมถ้าชั่วเทพพรหมก็ไม่ดูแล แต่การที่ ชัดที่สุด เขาจะวิบัติใช่ไหมนี่คือจิตโทสะและ จิตของเจ้ามันมีความโกรธอะไรบางอย่างมันไม่ได้พอใจอะไรบางอย่างกับใครกับใครสักคนแหละเนี่ยไม่งั้นจะไม่มีการพูดคำนี้ขึ้นมา ก็แปลว่าอะไรแปลว่าจิตของเจ้ามันมีความเป็นโทสะหน่อยๆประกอบไปด้วยอะไรโทสะคือมีคนชักชวนหรือเจ้าคิดขึ้นมาเองหรือและประกอบไปด้วย คำว่าไม่ได้ดังใจ ไม่พึงใจประกอบอารมณ์โกรธนี่คือจิตอันเป็นโทสะลึกๆแต่เจ้าเอาเทพเอาพรหมเข้ามาเกี่ยวตรงที่ว่าทำให้ผู้อื่นรู้ได้ว่าฉันมีของดีและผู้ที่ไม่ได้สนใจในของดีของฉันก็จะได้รับวิบัติสิ่งเหล่านี้เป็นโทสะจิต ปู่ก็เลยตอบเจ้าไปว่าทั้งมีผู้ที่ดูแลและไม่ดูแล ถ้ามีดูแลกายกรรมวจีกรรมมโนของมโนกรรมของเจ้าเป็นมหากุศลใช่หรือเปล่า แต่ถ้ามันเป็นมหาอกุศลปุ๊บอโสภณวัฏจิตเมื่อไหร่เทพพรหมทั้งหลายก็ไม่ได้ปกปักปกป้องคุ้มครองรักษา เป็นแต่เพียงโมหะอยู่ในตัวคือหลงผิด สงสัยเกิดความไม่รู้เลยฟุ้งซ่านไม่เกิดสติไง นี่เอามาเชื่อมโยงกันได้หมด เข้าใจไหม คนที่เข้าใจ คือคนที่ได้เรียนแล้ว ในเรื่อง จิตปรมัตถ์ใช่ ก็เพราะสิ่งที่ปู่พูดมันมันมันไม่ได้อยู่ในความเข้าใจเจ้าเพราะฉะนั้น ภาษาที่จะให้เจ้าเข้าใจได้ง่ายที่สุดเรียกว่า การทำภาษาออกมาให้เจ้าเข้าใจชัดเจนกว่านี้คือ ถ้าเจ้าเป็นคนดี เทวดาคุ้มครอง ถ้าเจ้าเป็นคนไม่ดี เทวดาไม่คุ้มครองหรอก แต่การที่จะเอาเทวดานั้นไปทำร้ายผู้อื่นที่ไม่ได้รักเจ้าหรือใส่ใจเจ้านั้น เทวดาไม่ทำหรอก เป็นเรื่องของมนุษย์ เพราะเทวดาไม่ให้ผลร้ายกับใครทั้งนั้น เป็นจิตโสภณพระจิต เป็นจิตดีแล้ว เทวดาน่ะ จะไม่ไปปองร้ายมนุษย์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการปองร้ายให้ผลร้ายคือการกระทำของผู้นั้นๆ